เพื่อนเจ้าเล่ห์ ในป่าใหญ่ที่แสนอบอุ่น มีพี่หมีใจดีกับเจ้าจิ้งจอกแสนฉลาดเป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองชอบออกไปเดินเล่นหาของอร่อยกินด้วยกันทุกวัน วันหนึ่งพี่หมีกับเจ้าจิ้งจอกเดินไปเจอรังผึ้งขนาดใหญ่ บนกิ่งไม้สูง น้ำผึ้งสีทองหอมหวานกำลังหยดติ๋งๆลงมาน่ากินเป็นอย่างยิ่ง เรามาแข่งกันดีไหม เจ้าจิ้งจอกพูดขึ้น ใครวิ่งไปถึงต้นไม้ใหญ่ตรงโน้นก่อน ได้กินน้ำผึ้งทั้งหมดไปเลย เจ้าจิ้งจอกรู้ดีว่าตัวเองวิ่งเร็วกว่าพี่หมีมาก พี่หมีผู้ซื่อตรงตอบตกลงอย่างง่ายดาย ได้เลย เริ่มกันเลยนะ ว่าแล้วพี่หมีก็ออกวิ่งอุ้ยอ้ายอย่างสุดกำลัง แม้จะรู้ว่าตัวเองช้ากว่า แต่ก็อยากเล่นสนุกกับเพื่อน แน่นอนว่าเจ้าจิ้งจอกที่ว่องไวกว่า ก็วิ่งไปถึงต้นไม้ใหญ่ก่อนในพริบตา มันหันกลับมาโบกมือให้พี่หมีที่ยังคงวิ่งอยู่ไกลๆ เมื่อเป็นผู้ชนะเจ้าจิ้งจอกก็รีบวิ่งกลับไปที่รังผึ้งทันที มันไม่รอเพื่อนเลย แม้แต่น้อย แล้วลงมือกินน้ำผึ้งแสนอร่อยอย่างตะกละตะกลาม ไม่นานนักพี่หมีก็วิ่งมาถึงด้วยความเหนื่อยหอบ แต่เมื่อเห็นว่าน้ำผึ้งเหลือเพียงก้นรัง พี่หมีก็รู้สึกเสียใจและผิดหวังในตัวเพื่อนของเขา วันต่อมาทั้งสองไปพบพุ่มไม้ที่เต็มไปด้วยผลเบอร์รี่สีแดงฉ่ำ เจ้าจิ้งจอกก็ออกอุบายอีกครั้ง ใครทำให้เพื่อนหัวเราะได้ก่อน ได้กินเบอร์รี่ทั้งหมด แล้วมันก็แกล้งทำท่าตลกๆและประกาศว่าตัวเองชนะไป ในที่สุดพี่หมีก็เข้าใจว่าเจ้าจิ้งจอกไม่เคยอยากจะเล่นสนุกกับเขาเลย เพียงแต่อยากจะเอาชนะและเอาของอร่อยไปคนเดียว พี่หมีเสียใจมากจึงเดินจากไปเงียบๆ เจ้าจิ้งจอกถูกทิ้งให้อยู่กับผลเบอร์รี่กองโตเพียงลำพัง มันมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่มีเพื่อนที่จะแบ่งปันความสุขด้วย ในที่สุดมันก็เรียนรู้ว่าการมีของทุกอย่าง แต่ไม่มีเพื่อนก็ไม่สนุกเลยแม้แต่นิดเดียว